สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ได้เลาะมาเลาะมาเนาะ ค่ะ มาแล้วก็นี่ ว่าสิเข้ามาหาขาจะลุงซะดอก เข้ามาก็เลยเห็นเห็ด นี่ เอื้อยมันนะคะนี่ สามดอก นู่นค่ะ อยู่กันสไลด์อยู่ นี่ นี่ค่ะดอก ค่ะ งามนะ ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิหาเลาะไปเนาะ อันนี้ก็ได้หลายอยู่นะคะ นี่อยู่ในกระยางเฮานะ ค่ะ เดี๋ยวเฮามาเก็บเอาเห็ดนะ ค่ะ นี่ละมีข่อย ขอบคุณเนอะ เอา คืออยู่เลิกแท้ละติ มันอยู่ในดงเนาะค่ะเนาะ นี่ มีหมู่อีกเด้อ ให้ได้เด้อ อ๋อ หักซ้ำ อึบ ตีนมาได้ ตีนมันก็แสบนะคะ เออ อ๋อ ปัจจนีมันเนี่ยนี่แหละเนาะ มันยังไม่ได้ตีน มันไปเอาอยู่กลางดง โอ้ ไม้ทับหัว ใส่กระยางไว้ ตีนเอาไว้ทางหนึ่งนะ ดอกเอาไว้ทางหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมันสิ อันนี้ก็นี่สวยนะ เอา ข่อยเกือบไปนะ เดี๋ยวข่อยก็หาเลาะแถวนี้ละ นี่อีกข้างล่างอีกสองดอก นี่ค่ะ ดอกใหญ่ โอ้ ขอบคุณเนอะ หมู่หลายหลาย นี่ มึง หมู่นี้ได้ห้าดอกนะ โอ้ย ยุงก็หลายแท้ๆ บ่ค่อยเห็นเนาะ บ่ได้เอาขากล้องมานะคะนี่ นี่ งาม ดอกตุ่มๆ มันนะ นี่สวย เฮาก็สิเอาตีนมันออกนะ บ่ต้องเอาตีนเมือ เพราะว่าเอาไว้ให้มันออกรอบใหม่นะคะ นี่ตีนมัน เฮาก็สิเล็มออก นี่ก็สิบ่ได้เอาดอก สามดอกนี่ก็ครึ่งโลไปแล้ว นี่สวยงามมากเลยค่ะนี่ ค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปหาต่ออีก เห็นอีกกระเท่าแล้วนะนี่ ค่ะ สามดอก หมู่ละสามดอก ฝนตกไง มันก็เลยเฒ่าไวเนาะ เฮาก็เอามือต้มน้ำค่ะ ต้มน้ำอันนี้เอานะ ต้มน้ำล้างเอา <laughs> เอ้ย เอาทุกอย่างเลยเนาะ เอาตีนมันไว้ บ่มีไข่ บ่มีน่องมันบ่ ไป เลาะหาต่ออีก มีแต่ดอกตุ่มๆมันเด้เนาะ